สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับมอสซิ่งกระบะดำครับ วันนี้เราก็เก็บงานส่งงานเจ้ารถแห่มินินะครับ เหมือนเดิมครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้มอสซิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา จบงานครับวันนี้ รอเจ้าของมารับได้ครับ เหลือยิงสันไทยนิดหน่อยครับข้างบน แล้วก็จะต่อกันด้วยนู่นเลยครับ แอล สองร้อยดำครับกำลังเข้าอู่รอครับ
นี่คือมุมเลย นี่คือมุม มุมลองลงใส่หันเลย
วันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมครับที่อู่สามสองครับ เจ้าของก็เตรียมรับรถได้เลยนะครับจบแล้วครับคันนี้ ช่างเราก็กำลังเก็บ ยิงหลังคานะครับข้างบนยิงหลังคาไป ที่เรียกแกว่าแกจะติดลายด้วยนะครับแต่พอดี แกเปลี่ยนใจครับเลยไม่ติด จบไปอีกกันครับคันนี้ทำอยู่สองวันครับ นี่ครับมี เราก็ทำไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ เจาะใส่ไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ อย่าลืมครับเหมือนเดิมครับ ใครที่อยากจะทำรถแห่หรือว่ารถกระบะดำหรือว่ารถเทรลเลอร์รถขนรถเกี่ยวนะครับสนใจก็ติดต่อกันมาได้ครับที่อู่ช่างสามสอครับ รายละเอียดเราก็จะประมาณนี้นะครับ ที่รับงานกันไว้นะครับ สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้มอสซิ่งด้วยนะครับเผื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขอขอโทษขออภัยไว้ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็เปิดข้างครับ อันนี้เปิดแบบธรรมดาครับไม่ใช้ไฮดรอลิกนะครับ แบบไฮดรอลิกก็มีนะครับถ้าสนใจเราก็ทำให้ได้เหมือนกันนะครับ ข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนั้นก็เสียงกับพัฒนาครับ พัฒนาหมู่บ้านครับ เมื่อเช้าก็ไปทำมาแล้วนะครับเราก็มาดูที่รถแห่ต่อ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้มอสซิ่งด้วยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เรียบร้อยครับเจ้ารถแห่มินิครับส่งงานครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ